ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ปี 2560 นะครับ สวัสดีทุกท่านมีความสุขร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะครับ ขอให้เทพยดาฟ้าดินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านรักและเคารพและศรัทธาดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ก็มาส่องดวงชะตาราศีกรกฎปี 2560 ครับราศีกรกฎเป็นราศีที่ 4 ตามตำราโหราศาสตร์ตะวันตกอยู่ระหว่างราศีเมถุนกับราศีสิงห์นะครับมีลักษณะเป็นรูปปูหรือกุ้งช่วงวันที่ครอบคลุมของชาวราศีกรกฎนั้นในแบบสายนะจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมส่วนแบบนิรายนะจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะครับ มาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนั้นสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ความรักของคุณไม่มีปัญหาอะไร ทุกอย่างยังราบรื่นเหมือนเดิม อาจจะมีทะเลาะงอนกันบ้าง บางเวลาเป็นพ่อแง่แม่งอน แต่จะปรับความเข้าใจเข้าหากันได้ตามปกติไม่มีอะไรทำลายสัมพันธ์ของคุณและคู่รักได้สำหรับคนโสดคุณยังมีโอกาสได้พบเจอผู้คนอีกมากมายไม่ต้องรีบร้อนถ้าคนที่ใช่ก็จะมาในเวลาที่ใช่ถึงจะโสดก็ไม่เป็นไรใช้ชีวิตคนเดียวก็ต้องทำให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตอิสระไม่ต้องรีบร้อนค้นหาความรักจากคนอื่นรักตัวเองให้มากๆและปล่อยให้เวลาเป็นตัวกำหนด ดวงการงานของชาวราศีกรกฎปี 2560 ดวงการงานของคุณในปีนี้ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้รับมอบหมายให้ทำงานแบบใหม่ที่ยากและท้าทายในตอนนี้ถ้าคุณกำลังจะทำผลงานเพื่ออัปเกรดตัวเองก็ให้รีบทำในปีนี้เพราะถ้ามัวแต่รอเวลาก็จะมีงานต่างๆเข้ามาอีกสำหรับใครที่ประกอบธุรกิจในปีนี้จะเป็นช่วงที่ธุรกิจของคุณอยู่ในช่วงอิ่มตัวผลกำไรไม่สูงขึ้นและไม่ต่ำลงไปกว่านี้การทำธุรกิจจะต้องระวังเรื่องของคู่แข่งและจะต้องพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ต้องการของลูกค้าอยู่เรื่อยๆอย่าหยุดอยู่กับที่เพราะจะทำให้คู่แข่งของคุณขึ้นแซงได้ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎปี 2560 ในปีนี้คุณจะหาเงินได้มากขึ้นจะได้ทำงานมากขึ้นได้จากการทำธุรกิจการหารายได้เสริมถ้าคิดจะลงทุนทำธุรกิจหรือขยับขยายกิจการในช่วงนี้จะดีมากอาจจะใช้เวลาทำให้ทุกอย่างลงตัวแต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาก็จะคุ้มค่ากับสิ่งที่ทำไป ดวงสุขภาพของชาวราศีกรกฎประจำปี 2560 ดวงสุขภาพของคุณในช่วงปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีทั้งสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจ อาจจะเป็นผลมาจากการดูแลรักษาสุขภาพของคุณให้แข็งแรงอยู่เสมอ สุขภาพจิตที่ดีไม่เป็นโรคเครียด หรือไม่มีเรื่องทำให้วิตกกังวล นอนไม่หลับ หากสุขภาพจิตดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็จะดี และด้านอื่นๆ ก็จะดีตามมาด้วย เช่น เรื่องการงาน การเงิน และเรื่องครอบครัว ดวงรายเดือนของชาวราศีกรกฎปี 2560 เดือนมกราคมปี 2560 เดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน คุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวัน บางวันอาจมีเรื่องให้ปวดหัว วุ่นวาย บางวันก็จะเป็นวันที่สบายสบายชิลๆ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2560 เดือนนี้การงานของคุณจะขัดข้อง รายได้จะลดน้อย หรือรายได้เท่าเดิม แต่รายจ่ายมากขึ้นกว่าปกติ จ่ายนู่นจ่ายนี่ ค่าใช้จ่ายจุกจิก ภาระเยอะไม่มีคนช่วยแบ่งเบา ต้องแบกรับภาระทั้งหมดภายในบ้านและนอกบ้านเพียงคนเดียว เดือนมีนาคม ปี 2560 ช่วงนี้การงานของคุณจะดีขึ้นเป็นลำดับ ส่วนเรื่องสุขภาพในช่วงนี้ พยายามพักผ่อนให้มากๆ ทำตัวให้ผ่อนคลาย อย่าเก็บทุกเรื่องไว้กับตัวเองจนทำให้เกิดอาการเครียด วิตกกังวล เพราะจะทำให้คุณเป็นโรคเครียด โรคซึมเศร้าได้ เดือนเมษายน ปี 2560 เดือนนี้ปัญหาของคุณยังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อาจจะเป็นโรคเครียด มีอาการปวดหัว ปวดไมเกรนบ่อยๆ ทำสมาธิให้จิตใจสบาย ปล่อยวางเรื่องต่างๆให้มากยิ่งขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ เดือนพฤษภาคม ปี 2560 เดือนนี้คุณจะได้ทำบุญบ่อยๆ ได้สงเคราะห์เด็กกำพร้า คนชรา ช่วยบรรเทาปรับทุกข์ให้คนที่ไม่สบายช่วยเหลือตนเองไม่ได้ หรือได้ช่วยเหลือญาติพี่น้อง อาจจะได้ช่วยโดยการให้น้ำใจหรือให้ยืมเงิน แต่การช่วยเหลือคนอื่นต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ช่วยเท่าที่ตนเองจะทำได้ เดือนมิถุนายน ปี 2560 เดือนนี้คุณจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น จะได้ไปเที่ยวพักผ่อน ไปช้อปปิ้ง ทำสปา เสริมสวย เสริมหล่อ เปลี่ยนแปลงลุคได้ดูแลและให้รางวัลกับตัวเอง จากการทำงานทำกิจกรรมที่เหนื่อยล้ามาเป็นเวลานาน เดือนกรกฎาคม ปี 2560 เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องมีภาระทั้งด้านการงานและด้านความรัก ด้านการงานมีโอกาสที่จะได้ลงทุนทำธุรกิจขยายกิจการ ภาระและความรับผิดชอบจะมากขึ้น ด้านความรักคุณมีดวงจะได้แต่งงานในช่วงนี้ ความอิสระก็จะลดน้อยลง ได้เพิ่มการดูแลและเอาใจใส่ตัวเองและคนที่คุณรัก เดือนสิงหาคม ปี 2560 ดวงความรักของคุณในช่วงนี้จะมีความสุขสดใส อาจจะเป็นความรักที่ได้จากคนในครอบครัวหรือคู่รักแต่ดวงการเงินของคุณในช่วงนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีไม่เช่นนั้นจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ เดือนกันยายนปี 2560 เดือนนี้การงานธุรกิจของคุณกำลังจะไปได้ดีจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอุปการะทำให้การงานของคุณดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเดือนตุลาคมปี 2560 เดือนนี้คุณอาจจะเจ็บป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับช่องท้องโรคลำไส้หรือโรคกระเพาะอาหารและจะมีอาการปวดไหล่ร่วมด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองไว้ให้ดีหลีกเลี่ยงการยกของหนักรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เรื่องสุรายาเมาอย่าเข้าไปยุ่งเดือนพฤศจิกายนปี 2560 ช่วงนี้จะมีเรื่องทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจเป็นคนใจร้อนไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นคุณจะต้องจัดการกับตัวเองสงบสติอารมณ์อย่าใจร้อนวู่วามเพราะจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวคุณได้เดือนธันวาคมปี 2560 เดือนนี้คุณจะได้พบปะผู้คนออกงานสังคมมีเพื่อนฝูงมากขึ้นมีสังคมที่ดีศัตรูก็จะกลายมาเป็นมิตรความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวก็ดีขึ้นมีความรักใคร่สามัคคีกันเรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความสุขที่สุดกับคนรอบข้างครับนั่นก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในปี 2560 นะครับเรื่องที่น่ายินดีที่สุดก็คือเรื่องที่คุณจะมีเพื่อนฝูงมากขึ้นมีคนที่เคยเป็นศัตรูกับคุณกลับกลายมาเป็นมิตรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแต่ส่วนเรื่องที่น่าวิตกกังวลก็คือเรื่องงานหรือปัญหาต่างๆนะครับก็อย่าได้กังวลอย่าได้หงุดหงิดปล่อยวางนะครับที่สำคัญทำสมาธิพักผ่อนทางด้านจิตใจให้มากๆนะครับฟังเพลงดูหนังหรือคอนเสิร์ตที่คุณชอบส่วนเรื่องการงานนั้นคุณก็จะยังไม่ได้รับงานที่ท้าทายส่วนคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนใช้ชีวิตโดยลำพังอย่างมีความสุขก็ขอขอบคุณมากกับการติดตามรับชมรับฟังมีความสุขร่ำรวยสมหวังทุกท่านตลอดปี 2560 ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านขอบคุณครับ